สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะนำเสนองานเรื่องนิทานเวตาลเรื่องที่
สี่
สวัสดีครับก็ผมนายภูรินทร์สันเทียครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวลิสาแก้วสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติยาหวังขอบกลางค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลาเกี่ยวกลางโภคสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิรพัฒน์นคราชค่ะ
น้องชายเอมครับผู้แต่งนี่คือใครเหรอคะเนี่ย
ผู้แต่งเรื่องนี้นะคะคือพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นวิทยาลงกรณ์ค่ะก็แฟนคะเล่าที่มาให้ทุกคนฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะสำหรับที่มาของนิทานเวตาลนะคะ มาจากวรรณกรรมอินเดียค่ะ โดยเรื่องเดิมนะคะ ชื่อว่าเวตาลปัญจวงศติค่ะ ปัญจวงศตินะคะ แปลว่านิทาน ยี่สิบห้า เรื่องของเวตาลค่ะ ปัญจนะคะคือ ห้า ค่ะ ส่วนวงศตินะคะคือ ยี่สิบ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เตยนะคะ อธิบายลักษณะคำประพันธ์ให้เพื่อนๆฟังค่ะ
ค่ะในส่วนของลักษณะของพันนะคะ แต่งโดยร้อยแก้ว โดยนำร้อยแก้วของฝรั่งมาปรับใช้กับสำนวนไทยได้อย่างกลมกลืน ไม่ทำให้เสียอรรถรสและทำให้ภาษาไทยมีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะ เรียกสำนวนนี้ว่านมสค่ะ ภูรินคะเรื่องย่อเหรอคะ
เรื่องย่อนะคะมีอยู่ว่ามีกษัตริย์องค์หนึ่งที่มีความเก่งกล้าสามารถเป็นอย่างมากกษัตริย์องค์นั้นชื่อว่าพระวิกรมาทิตนั่นเองค่ะแล้ววันหนึ่งเนี่ยมีโยคีตนหนึ่งนะคะจะมาฆ่าพระวิกรมาทิตโยคีตนนั้นเนี่ยโกรธแค้นพ่อแม่ของพระวิกรมาทิตจึงจะมาลงกับพระวิกรมาทิตโดยโยคีเนี่ยได้ปลอมตัวเป็นพ่อค้าเอาผลไม้ไปให้พระวิกรมาทิตทุกวันทุกวัน ผลไม้เนี่ยในผลไม้เนี่ยจะมีอัญมณีล้ำค่าอยู่ค่ะและพระวิกรมาทิตก็เห็นไงประเด็นพระวิกรมาทิตก็เลยบอกโยคีว่าอาโยคีอยากได้อะไรไหมเดี๋ยวจะไปหามาให้โยคีบอกว่าให้พระวิกรมาทิตเนี่ยไปจับเวตาลมาให้หน่อยโดยต้องไปคนเดียวพระวิกรมาทิตจึงบุกป่าฝ่าดงไปจับเวตาลมาค่ะโดยเวตาลเนี่ยตัวของเวตาลคืออะไรเล่านิทานเล่าเสร็จปุ๊บห้ามตอบเป็นชายพระวิกรมาทิตเนี่ยก็ตอบไปหมดเก้าเรื่องแล้วมาในเรื่องที่สิบเนี่ยเวตาลได้เล่าว่า มีกษัตริย์พระมเหสีและพระราชธิดาเนี่ยหนีภัยทางการเมืองมาหลบอยู่ในป่า กษัตริย์องค์นั้นเนี่ยได้ไปหาของป่าแต่ก็ถูกโจรป่าฆ่าตายพระมเหสีกับพระราชธิดาเนี่ยก็เลยหลบหนีเข้าไปในป่าแต่ว่ามีลักษณะพิเศษคืออะไร พระมเหสีเนี่ยจะเท้าเล็กส่วนพระราชธิดาเนี่ยจะเท้าใหญ่แล้วก็มีกษัตริย์และพระราชโอรสอีกเมืองเมืองนึงมาเจอรอยเท้าจึงบอกกันว่าอ่ะงั้นพ่อก็เอาคนที่รอยเท้าใหญ่แล้วกันเดี๋ยวลูกจะเอาคนที่รอยเท้าเล็กเองพอไปเจอกันปุ๊บสรุปว่าไง ลูก ลูกได้แม่ แล้วก็พ่อเนี่ยได้ลูก เวตาลจึงถามว่า ถ้าแต่งงานปุ๊บแล้วมีลูกกันปุ๊บจะนับเป็นพี่น้องกันหรือไม่แล้วคำถามเนี่ยพระวิกรมาทิตทรงไม่ตอบ จึงได้ตัวเวตาลกลับไป เวตาลเนี่ยจึงบอกพระวิกรมาทิตว่าคนที่ให้มาจากเวตาลคือโยคีเนี่ยจะฆ่าพระวิกรมาทิตเวตาลจึงบอกวิธีว่าอะไรให้พระวิกรมาทิตเนี่ยคือตอนคือมันจะมีแบบเคารพเทวรูปให้พระวิกรมาทิตเนี่ยแกล้งทำให้เป็น แล้วให้โยคีเนี่ยทำให้ดูก่อนพอโยคีก้มลงไปกราบปุ๊บพระวิกรมาทิตก็ตัดหัวโยคีซิงทิ้งเสีย และพระวิกรมาทิตเนี่ยก็รอดอันตรายในที่สุดค่ะน้องต้องแต่งคะแล้วบทวิเคราะห์มีอะไรบ้างคะเนี่ย
บทวิเคราะห์ของนิทานเวตาลนะคะ เป็นนิทานซ้อนนิทานที่สอนคติธรรมและปัญญา สะท้อนค่านิยมของอินเดียโบราณว่า ผู้นำควรมีความรู้ ความยุติธรรม และคุณธรรมควบคู่กันค่ะสำสำหรับข้อคิดของเรื่องนี้ล่ะคะน้องชะเอม
ข้อคิดสำหรับเรื่องนี้นะคะ คือการใช้สติในการแก้ปัญแก้ไขปัญหาต่างๆ เช่นการใช้เงินนะคะ ไม่ควรใช้อย่างฟุ่มเฟือยควรคิดถึงความจำเป็นและประโยชน์ในการซื้อของนั้นๆค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อ่าทุกคน
ได้